สวัสดีค่ะ Nai Sweden ค่ะ คลิปนี้ เราจะมารีวิวของที่สั่งจาก SHEIN นะครับเพื่อนๆจ๋าไม่เคยทำคลิปรีวิวนะคะ แต่นี่คืออ่ะเออนะไม่รู้จะทำคลิปอะไรนะ ก็ลองดูเนาะ ก็สั่งมาจากไม่ได้ไม่ได้เป็นสปอนเซอร์ ไม่มีสปอนเซอร์อะไรทั้งสิ้นนะคะ อันนี้คือสั่งมาจาก SHEIN นะเว็บ จีนนะคะ ก็ ประมาณกี่ อาทิตย์กว่าแล้วมั้งอาทิตย์กว่าเนาะอาทิตย์กว่าแล้วมั้งเนาะนี่นะคะนี่นะคะ ก็คือเออนะ ก็คือสั่งมานะ ลองดูว่า แต่นั้นก็คือสั่งส่วนใหญ่ก็คือจะสั่งนะคือนานๆสั่งที แต่ว่าคือช่วงที่เงินเดือนออกแล้วกันนะก็คือต้องแบบว่าเออนะเสื้อผ้าต้องแบบว่าอืมนะนิดนึงนิดนึงนิดนึงนะของทุกอย่างส่วนมากก็จะสั่งจากแอปนี้นะเพื่อนๆขาเนาะ บางอย่างมันก็ดี บางอย่างก็ใช้ได้ บางอย่างก็โอเค บางอย่างก็ไม่โอเค มันก็แล้วแต่นะแล้วแต่นะ แต่แต่คลิปนี้คือไม่พูดถึงเรื่องของอ่าเขาเรียกอะไรทำอ่าเขาเรียกสิ่งแวดล้อมนะคือ เขาบอกว่าเออ ไม่ค่อยให้สั่งนะแต่ว่าคือทำไมอ่ะจะสั่งนะตามชั้นเนาะเดี๋ยวเราจะมาดูกันนะคะว่าสินค้ามันจะเป็นยังไงบ้างเนาะ ไหนก็สั่งเสื้อพวกเสื้อผ้าไปบ้างกะ เดี๋ยวนะ รีวิวรีวิวดูสิ สี่ห้าชุดไปบ้างกะ สี่ห้าชุดนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะ นี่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  นี่นี่นะคะนี่นะคะนี่นะคะ มาดูกันเลยมาดูกันเลย ชุดแรกนะคะ ชุดแรกนะคะ ชุดแรกนะ อือหือมันก็ นะ นี่นะ เป็น โอเคไหม เดี๋ยว ไปไกลหน่อยสิไปไกลหน่อยสิอืมนะ ก็หน้าร้อนนะคะสำหรับหน้าร้อนนะคะ โอเคนะคะ ราคาย่อมเยานะคะ ราคาย่อมย่อมเยานะชุดแรกเนาะอืม เป็นไงล่ะ ก็โอเคนะไหนก็ไซส์ S นะไซส์ S เพราะว่าเพราะนายเคยถ้าอยู่ไทยคือไซส์ M นะแต่ว่าคือถ้าสั่งของนี่คือไซส์ S เนาะเพราะว่าไซส์ M เคยสั่งให้มันใหญ่โอเคไหม อืมอืมเป็นไงล่ะ ตัวแรกก็โอเคนะตัวแรกโอเคโอ้ย โอเคอยู่โอเคอยู่ชุดแรกนะ นี่ ผ้าเนื้อผ้ามันก็โอเคนะนะคิดว่า เนาะก็ก็สมราคาเลยเนาะ โอ้ย ตัวที่สอง ดูกันดูกัน แต่แนวนี้นะส่วนใหญ่ไหนก็ โอเคผ้าเนื้อผ้าเหมือนกันเนาะ อืมเป็นไงล่ะ เนื้อผ้าเหมือนกันเสื้อผ้าหน้าร้อนเนาะก็คือเป็นเสื้อกล้ามเนาะ นี่ โอเคอยู่นะโอเคไหม สีเปรสดีไหมแม่ขา ตัวที่สามนะตัวที่สาม บางทีสั่งเองก็ไม่ใช่รู้เพื่อนกัน เป็นเสื้อกล้ามหมดเออ นี่สีดำเนาะ อันนี้เบาๆเบาๆกับเบาๆ โอเคนะผ้าก็ สมราคาเหมือนที่พูด ตัวที่สี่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 นะคะตัวที่สี่ ลายดอกนะคะลายดอก นี่ นี่นะคะโอเคไหมเพื่อนๆว่าโอเคไหมอืมเนาะ ตัวที่ห้าเอา สีแดงแรงฤทธิ์นะคะตัวที่ห้านะคะ อันนี้เป็นเหมือนผ้าร่มเพื่อนๆขาตัวที่ห้านี่เนาะ อุ้ยโอ้โหผ้ายับเนาะแต่ว่าเสียดายขี้เกียจรีดมันจะแบบว่าอืม จะเป็นผ้าร่มมันแบบนี้เป็นผ้าร่มเนาะ ผ้ายับแต่ว่าข้างหน้าคือสั้นเนาะ ข้างหลังก็จะยาวนะเพื่อนๆขาเนาะ เดี๋ยวเดี๋ยว จะประมาณนี้โชว์สะดือข้างหน้าข้างหลังก็ พลึบๆหางปลานะคะเพื่อนขา อืมเป็นไงล่ะเป็นไงล่ะ แต่ว่าเสียดายมันเป็นอ่าเขาเรียกอะไรถ้าเป็นผ้าร่มแล้วมันอ่ะรอยยับเพื่อนๆขาเนาะไหนก็ขี้เกียจรีด ตัวสุดท้ายตัวที่หกนะคะเพื่อนๆขาตัวที่หกนะ อุ้ย อันนี้ อุ้ยสั่งเองก็ไม่รู้ว่าเป็นแบบไหน อ๋อเป็นเสื้อแขนยาวด้วยตัวที่หก ผ้าก็จะ ทิ้งทิ้งตัวหน่อยเพื่อนๆกับจะแหวกข้างเนาะ นี่จะแหวกข้างเนาะ อันนี้ก็คงจะเป็น <laughs> นี่ตัวยาวหน่อยนะยาว ตัวนี้ก็คือก็ผ้าหนาสักหน่อยเนาะไม่ไม่อ่าไม่สำหรับหน้าร้อนเนาะ ทั้งหมดเพื่อนๆขา หกตัวนะคะ ที่นายสั่งมาหกตัวเพื่อนๆค่ะราคาก็ประมาณสี่ร้อยโครนเองนะเพื่อนๆค่ะสี่ร้อยโครนก็นะสี่ร้อยโครนก็คูณ สามพันสองร้อยนะ ก็ตกตัวละไม่เท่าไหร่เพื่อนๆค่ะตกตัวละไม่เท่าไหร่เนาะมันก็ เสื้อเสื้อมันก็ราคาตามก็เรียกอะไรสมราคาของมันเลยเนาะอืม นี่นะคะมารีวิวคลิปแรก SHEIN นะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ